いろいろ選手の発見、いろんな意味で新しい発見をさせてもらいました。
ครับก็ขอบคุณทาง BU ด้วยนะครับที่ยอมอุ่นเครื่องกับเราเป็นจำนวน3ครึ่งด้วยกัน แล้วก็ทำให้ได้ทดลองนักเตะครบทุกคน แล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างด้วยครับ
まあ、初めて、見る選手もいましたので、まあ、そういう選手たちの改めてプレースタイルとか、まあ、代表に対する気持ちだとかっていうところもしっかり見ることができました。
แล้วก็ในวันนั้นครับก็ได้ทดลองนักเตะใหม่ๆที่เพิ่มมาจากซีเกมด้วยนะครับ ก็ทำให้ได้เห็นแล้วก็ตอนนี้ก็มีการคิดวางแท็กติกอยู่ในหัวด้วยครับ
式を早速やりましたけども、非常にいいパフォーマンスで、まあ、多少の怪我の持ち込みはありますけども、状態はいいと確認できました。
ครับก็เมื่อวานแบงค์สุภรัตน์ก็ซ้อมกับทีมปกติ แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ ส่วนอาจจะมีอาการบาดเจ็บกลับมาบ้างแต่ณตอนนี้คือคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ
まあ、ただ、兄の方が途中で、少し状態が悪くなって、昨日途中から離脱して、まあ、今日チェックをして、合流できるかどうかを確認したいと思います。
แต่กับการทางพี่ครับเช็คสุภโชคครับพอเมื่อวานซ้อมไปสักพักหนึ่งมีอาการบาดเจ็บแล้วต้องหยุดการซ้อมนะครับ ซึ่งณวันนี้ก็คืออาการดีขึ้นแต่ต้องขอลองเช็คอาการตอนวอร์มอัพอีกทีครับว่าจะให้ซ้อมได้หรือไม่
アナウンス、チーム分析を、まあ、詳しいところまではいきませんけども、イメージを持たせるミーティングをしました。
ครับก็วันนี้นะครับได้มีการพูดคุยแล้วก็ประชุมทีมกันนะครับ ก็ได้นำไฟล์ของทางการแข่งขันของบาเรนที่ผ่านมาครับให้นักเตะดูเป็นให้จำภาพคร่าวๆไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันอีกทีครับ
非常にこうパワフルでスピーディーなチームで、まあ、対チームとすればやはり組織的にグループでしっかりと戦っていかないといけないという確認ができました。
ครับก็แน่นอนว่าครับทั้งบาเลนมีความแข็งแกร่งของร่างกายและไม่ว่าจะเป็นพละกำลังหรือสปีดค่อนข้างดีกว่าเราฉะนั้นตอนนี้ก็คือที่ย้ำกับนักเตะก็คือว่าถ้าจะชนะได้เราต้องพยายามทำงานกันเป็นทีมให้มากครับ
対チームできるか、そこにかかっていると思います。
ครับก็คิดว่าทั้ง3ทีมก็ทั้ง3นัดก็จะเป็นการแข่งขันที่หนักของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะพยายามโฟกัสแต่ละนัดแต่ละนัดจะ challenge ไปอย่างไรบ้างครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็น
お願いしますって言ってますけども、どうでしょうか、今の契約の面としてはまだここでタイの方に来てくれるということで進んでますでしょうか。
まあ、正確には最終的な契約にはまだできていないので、まあ、近い中で、正確に契約ができたらいいなと思っております。
ครับก็ความจริงมันยังไม่ได้เป็นทางการนะครับมีแค่การพูดคุยกันเฉยก็คาดหวังว่าพอหลังจากเสร็จทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็น่าจะมีการ คุยเป็นทางการอีกทีครับ ที่ดีของเรานะครับที่ได้ลองมีการอุ่นเครื่องกับทีมจากเอเชียตะวันออกกลางซึ่งเหมือนบาห์เรนแม้ว่าศักยภาพของทีมอาจจะความสามารถของผู้เล่นจะแตกต่างกันบ้างแต่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอกับนักเตะที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับของนักเตะบาห์เรนครับ
โค้ชกังวล
を筆頭に、オートとかパンとか、昨日もパフォーマンスを見ましたが、非常にそのレベルにはあると思うので、そういうメンバーがバックアップ、あるいはここに来て調子が良ければスタートっていうところも考えたいと思います。
ครับจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ได้ทดลองก็นำโดยโชแปงทิตาธรเป็นตัวหลักแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ได้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับก็ได้ทดลองไม่ว่าจะเป็นโอสรวิทย์ด้วยแล้วก็ ปังอีฟานด้วยครับก็ตอนนี้ทั้ง3คนก็กำลังทำผลงานได้ดีก็เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าใครจะเหมาะลงเจอ รัฐบาเลนครับ
คิดว่า
これは皆さんと一緒にタイのサッカーの成長を考えて、発展させていきたいと思いますし、ただ一朝一夕にはこの競技進歩するということではないと思うので、着実に今年の、代表チームの底上げっていうものを地道にこう考えていきたいなと思います。
ครับก็คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับน่าจะสร้างประสบการณ์ให้นักเตะของเราได้ค่อนข้างมากแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการไปด้วยในตัวหรือเปล่าครับแต่ก็คิดว่าจะใช้โอกาสนี้ทำให้นักเตะได้เรียนรู้แล้วก็มีความสามารถให้พัฒนาความสามารถให้มากยิ่งขึ้นครับ
食事も慣れてきましたし。
ครับก็ไม่มีปัญหาเลยครับก็อาหารก็ทานได้ปกติครับแล้วก็ต้องพึ่งร้านตัดผมที่ไทยบ้างแล้วครับ
だいぶタイ仕様になってきた。
ก็คิดว่าน่าจะปรับตัวได้ไม่มีปัญหาครับ
ครับหลังจากที่อุ่นเครื่องพรุ่งนี้ครับ
におけるコンディションを、着実に上げて、ベストな状態でもうバーレン戦に臨みたい、それだけです。
ครับก็ไม่มีอะไรพิเศษครับคงจะเน้นเรื่อง condition ของนักเตะนะครับให้พร้อมที่สุดภายในวันที่ค่อยๆสะสมให้พร้อมที่สุดในวันที่8นี้ครับ
皆さんもオフがもうこれからありませんので、しっかり応援していただきたいな。
ครับแล้วก็คิดว่าหลังจากวันนี้ก็น่าจะเริ่มทำงานกับทุกคนนะครับก็ขอให้ทางสื่อมวลชน ร่วมแรงร่วมกันเชียร์ด้วยครับ